สงคราม 16 วัน จีนบุกโจมตีเวียดนาม เมื่อพ.ศ. 2521 ความจริงที่ต้องบอกต่อให้ลูกหลานทั้งประเทศได้รับรู้ไว้ หลังจากที่สหรัฐอเมริกาพ่ายแพ้สงครามเวียดนาม ทหารเวียดนามได้ยึดอาวุธยุทโธปกรณ์อันทันสมัยไว้มากมาย ทั้งเครื่องบินรบ รถถัง ปืนใหญ่และอาวุธประจำกายที่มีประสิทธิภาพสูงสุดของโลกในขณะนั้น ทำให้กองทัพเวียดนามแข็งแกร่งขึ้นเป็นอันดับ 3 ของโลก ทหารเวียดนามจึงมีความกระหายสงครามเป็นอย่างยิ่ง ประกาศยึดลาวกัมพูชาและไทยต่อทันที ในเวลาเพียงไม่นาน ทั้งลาวและกัมพูชาก็ตกเป็นของเวียดนาม นายพลโวเหงียนเกียบ ผู้บัญชาการกองทัพเวียดนามเจ็บแค้นมาก ที่ไทยยอมให้สหรัฐอเมริกามาตั้งฐานทัพ และใช้เครื่องบินรบบินขึ้นจากสนามบินอู่ตะเภา และสนามบินในจังหวัดอุบลราชธานี ขนระเบิดไปถล่มเวียดนามนับหมื่นเที่ยวบิน กองทัพเวียดนามขนอาวุธทุกชนิดที่มีรถถังจำนวนมาก มาประชิดชายแดนไทยเป็นแนวยาวหลายร้อยกิโลเมตร นายพลเวียดนามประกาศว่าจะนำทหารเข้าไปกินข้าวที่กรุงเทพให้ได้ภายใน 3 วัน นายกรัฐมนตรีไทยในขณะนั้นคือ หม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชเรียกประชุมด่วน และขอให้พลเอกชาติชายชุณหวัณ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ แจ้งไปยังสหรัฐอเมริกาว่า เรากำลังจะถูกเวียดนามบุก สหรัฐอเมริกาตอบกลับมาว่า ขอให้เราช่วยตัวเอง เพราะสหรัฐเพิ่งถอนทัพจากเวียดนาม ไม่อาจช่วยอะไรได้อีกต่อไป รัฐบาลไทยจึงได้ขอใช้อาวุธที่ยังตกค้างอยู่ที่ไทย สหรัฐไม่อนุญาตให้ไทยใช้อาวุธของอเมริกันที่ตกค้างจากสงคราม และฝากเก็บไว้ในดินแดนไทย หม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์เรียกประชุมผู้นำเหล่าทัพทันที และถามในที่ประชุมว่า ด้วยศักยภาพที่มีอยู่ตอนนี้ เราจะสู้เวียดนามได้กี่วัน ผู้บัญชาการทหารของกองทัพไทยตอบว่าประมาณ 4 วัน มากกว่าที่นายพลเวียดนามบอกไว้ 1 วัน หม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์หันไปบอกกับพลเอกชาติชายที่นั่งอยู่ข้างๆว่า เราต้องรีบไปจีนด่วนที่สุด หลังจากนั้นไม่นาน ผู้นำไทยก็ได้เข้าพบโจเอินไหล นายกรัฐมนตรีของจีน ประโยคแรกที่โจเอินไหลทักทายพลเอกชาติชายคือ เป็นไงบ้างหลานรัก พ่อของพลเอกชาติชายคือพลเอกผิน เป็นเพื่อนร่วมรบกับโจเอินไหลในครั้งสงครามเชียงตุง การเชื่อมความสัมพันธ์เป็นไปอย่างชื่นมื่น ทั้งที่ก่อนหน้านั้นเราไปให้ความสำคัญกับไต้หวันมากกว่าจีนแผ่นดินใหญ่ รับรองไต้หวันเป็นประเทศ แต่โจเอินไหลไม่คิดมาก และยังเปิดโอกาสให้ได้พบกับเหมาเจ๋อตง ประธานพรรคคอมมิวนิสต์และเติ้งเสี่ยวผิง รองนายกรัฐมนตรี ผู้ซึ่งได้รับการวางตัวให้เป็นผู้นำจีนรุ่นต่อไป เวียดนามวุ่นวายกับลาวและกัมพูชาอยู่ 2 ปี ในเดือนมิถุนายนปี พ.ศ. 2521 เวียดนามยกกำลังคนประมาณ 400,000 นาย พร้อมอาวุธทันสมัยในยุคสมัยนั้น เตรียมบุกไทย ทางรัฐบาลได้มอบหมาย